เมื่อไหร่ข้าจะได้ออกจากคุกเนี่ย อุ้ย ข้ามีพลังพิเศษให้กับเจ้านะ เจ้าชื่อว่าโลกิใช่ไหม ข้าจะมอบพลังวิเศษให้ ข้าท่านเป็นใครน่ะ ข้ามีนามว่า The Lord Dragon ท่านคือ The Lord ท่านคือ The Lord Dragon เหรอ ว้าว ท่านช่วยข้าหน่อยได้ไหม ได้ และข้าจะให้พลังวิเศษให้กับเจ้า ให้เจ้ามีพลังที่เยอะมาก ของขอบคุณท่านมาก และข้ามีบัฟพิเศษ เห็นอย่างนี้ไหม นี่แหละข้าจะให้พลังเจ้า เห็นไหม เห็นแล้ว ข้าเห็นแล้ว ข้าต้องการมากเลย นั้นข้าจะมอบพลังวิเศษให้ แต่ว่าข้าจะต้องปล่อยเจ้าก่อน อ้าว ชิบหายแล้ว แป๊บหนึ่ง โทษทีโทษที ข้าทำผิดนะ ข้าต่อวงจรผิด เดี๋ยวข้าทำใหม่ให้ ออกมาได้ละโลกิ บ๊ายบาย โลกิ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาของข้าแล้วสินะ ข้าได้ออกมาแล้ว โอเคครับ ในเมื่อก็ฟัง episode ไปแล้วนะครับ เนื้อเรื่องก็เป็นแบบนั้นแหละครับ โลกิมันออกจากคุกได้ครับ ต้องมาช่วย ต้องมาจัดการนะครับ อ้าว ก็สำหรับวันนี้ก็กดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับ มา วันนี้ก็จะมาเอาของอะไรดี มันจะมีไอรอนแมน เดดพูล คู่ปรับของโลกิคือตัวทอใช่ไหม แต่ว่าผมยังไม่มีไง เออ เข้าใจหน่อย อืม ผมจะทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงหาค้อนทอ ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไงดีวะ อ๋อ คิดออกแล้ว เดี๋ยว นี่ไง ค้อนทอ อุ้ย ยิงได้ด้วย มืด มันพังไหมนะ ไอ้ค้อนทอใช่ไหมเนี่ย อุ้ย แรง damage แรงแน่นอนเลย นั้นเราขอตัดไปทำอุปกรณ์ค้อนทอก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยการใช้แอป เอ็ม ซี พี อี Master ในการทำชุดเกราะทอและอาวุธทอในที่สุดก็ได้แล้ว นี่ครับอาวุธของทอ คู่ปราบโลกิ เดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดก่อนนะ อ่ะครับ เมื่อกี้มีธุระนะครับ อ่า มามามาเอาไอ้บนทองไปสามสิบสองอันนะครับ เราต้องเอาไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าโลกิอ่ะ มีเลือดอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย อ่า เอาชุดเกราะไปด้วยครับ อืม แค่นี้แหละที่เราจะโจมที่เราจะไปสู้ แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ค้อนชื่อว่า โอ้ my god เนี่ย โอ้ my god พร้อมหรือยัง โอ้ my god ออกไปก่อนดิ อ้าว สวัสดี เอ้า โลกิมันหายไปไหนของมันแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเลี้ยง ผมคิดว่าโลกิ โอ้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ ไปแล้ว ชิบาย แป๊บนึง เดี๋ยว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 แป๊บนึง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 แป๊บแป๊บเมื่อกี้ผม เมื่อกี้แป๊บนึง เมื่อกี้ทำทำไมทอนค้อนทอหายวะ เฮ้ยโลกิมันเป็นอะไรของมันน่ะ แป๊บนึงเอาค้อนทอแป๊บ โอ้ยังไม่ได้กินแอปเปิลทองเลย มาครับ ทำไมมันดูเลือดดิ ทหารโลกิโหดจัดสัตว์เลยครับ เดี๋ยวกินก่อนครับ เฮ้ย อะไรอะตัวอะไรอะ เวนอมเหรอ อ่า เฮ้ย เวนอมจริงเหรอ เวนอมภาษาอะไรวะ เฮ้ย ทำไมเวนอมมัน What the fuck เวนอมวะ เดี๋ยวผมต้องกินแอปเปิลทองก่อน รีเลือด Regeneration พร้อมแล้วไปลงล่าง ตีหนึ่งทีตาย หนึ่งทีตาย มาดิ นี่ นี่นี่ผสมพันธุ์กันอยู่เหรอ นี่ อ้าว โลกิ อืม เอ้า ทำไมตัวนี้มันตายยากจัง อืม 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 มี damage แรง โลกิ สุดดี โลกิบอส โลกิบอส นี่ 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 มาเอา buff ก่อนไหม โลกิ เฮ้ย เอ้าเอ้ย ชิบหายแล้ว โลกิโหดครับ โลกิโหด เอ้ยเอ้ย เฮ้ย อืม อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โลกิ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โลกิมันโหด โลกิโหด โอ้ย ชิบหาย โอ้ยโอ้ยโลกิ โลกิ อยาอยาเดี๋ยวเนี่ย อืม เอาค้อนทองคอยเราไปกิน สงสัยโลกิไม่มีคาถานะครับ เพราะว่าคาถาตอนนี้มันถูกยึดเรียบร้อยแล้วครับคาถาของโลกินะครับ ตอนนี้ อ่า มาเลย โลกิ นี่ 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 ให้ดาบทองให้หมดก่อน นี่ อืม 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 โอ้ย โอ้ย โลกิ นี่ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ อุ้ย โลกิโหด โลกิโหด โอ้ย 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 ชุดทอเนี่ยอึดสุดๆเลย อืม บวกกับ buff ค้อนทอ นี่ buff ค้อนทอ นี่ มาสิโลกิ ทหารแกตายหมดแล้ว มาสิ เราไม่กลัว เอา เอาชุดก็ช็อตไปกิน นี่แน่ นี่แน่ โลกิ โลกิอย่าตายดิ โลตี เฮ้ย คลิปนี้มันยาวนะครับ เพราะว่าผม เดี๋ยวต้องกินอันนี้ก่อน นี่ โลกิ ผมปรับเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ สามารถปรับเป็น สามารถดูได้นะครับ แบบความคมชัด เอช ดี นะครับ เครื่องผมดี เครื่องผมดีอยู่ มา มาโลกิ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย โลกิ นี่ ตีเร็วเหรอ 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 โลกิจะตายแล้วครับ อ่า ตายแล้วครับ โลกิครับ ในสุดก็ฆ่าเรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ ถือตอนนั้นผมโกงอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผม อ่า ค้อนทอหาย อ่า ค้อนทอหายไปแล้ว อืม ค้อนทอหมดอายุแล้วครับ อ่า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ รอบหน้าจะเจอกับตัวอะไรต้องลุ้นเอาเองนะครับ